นั่นแหละสวย
เอาใครเอาใครคะ
ก็เอามึงปอเพราะมึงกับปออ่ะมึงเลือกเอา มีสองคนนะ
ไม่เอาไม่เอาแกล้งน้องไม่เอา
ทำให้หัวใจฉันเปลี่ยน
ใครทาใครทา
เอ๊ะเอ๊ะ
เลย
ยังไม่หมดยังไม่หมด เมื่อกี้ต้องการแป้งไง
ไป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 
เอา
ไม่รู้ผมมองไม่เห็นกระป๋องแป้งผมไม่รู้ว่าถึงหน้าไหน
กะผิดกะผิดกะผิดกะว่าจะ นู้นแม่แม่
ไม่ไม่แม่แม่ยังไม่ได้รับ แม่แม่แม่ยังไม่ได้รับดี
ไม่รับแล้ว
ฮะ อะไรนะ
ยายไอพี่ทายาย
เอา
บอกว่าเดี๋ยว อีนี่เนี่ยมึงจะต้องกูเลยไหม
เอาเปิดโอเค เอาแล้วทำไมล่ะ
ยกมือขอแป้งใช่ปะ
เอา
ที่นั้นอยู่ลำบาก
ไม่ทันรับไม่ทันรับไม่รับ ไม่ทันรับ
ว่าส่งแล้ว
ไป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 
โอ้ย
แป้งหมดแป้งหมดแป้งหมด
อะไรก็เกิน
เอาละไว้ตอนนี้เหลือห่างๆเว้ย
ขยับมาขยับมาขยับเข้ามา
ผมเป็นคนทาไอ้พี่คนทา
เอาแล้วน้องนิวโดนตั้งแต่แม่แล้ว
ตั้งแต่แรก เฮ้ยไอ้พวกนั้น
ผมไม่รู้ผมไม่เห็น
เคยเคยได้สองคนได้สองคน พอพอพอ
เฮ้ยไอ้เล็ก เล็ก ถ้าเล็กไม่ให้ป้าได้ที่หนึ่งนะหมดสองร้อย
ผมมองไม่เห็นแล้วส่งกันไวเกิน
ไม่สองร้อยอยู่นี่
เออ